มันไม่มีศีล เพราะไม่สำรวมไม่ระวัง กายก็ไม่เรียบร้อยวาจาก็ไม่เรียบร้อยใจก็ไม่เรียบร้อย ตนเองอาจจะไม่รู้ เพราะมันความเคยชินมันมืดมันหนา กิเลสมันหนาเกินไป เขาจึงโกงบ้านกินเมืองขายประเทศขายแผ่นดินกันอยู่เนี่ย จะว่ายังไงก็ไม่สนไม่สนไม่สน กูจะเอาเงินอย่างเดียวกูจะเอา อำนาจอย่างเดียว ทำมึนทำเซ่อทำเป็นไม่รู้ทำหน้าหนาไปเรื่อย เป้าประสงค์อยู่ที่เงินอยู่ที่อำนาจ ไม่เชื่อด้วยซ้ำเลยพวกนี้ บาปบุญนี่ไม่เกี่ยวไม่รู้จักเงินคือพระเจ้า จะแก่แค่ไหนเจ็ดสิบแปดสิบเดินยักแย่ยักยันแล้วก็จะเอาเงินอย่างเดียวมันไม่มีศีล เพราะไม่สำรวมไม่ระวัง กายก็ไม่เรียบร้อยวาจาก็ไม่เรียบร้อยใจก็ไม่เรียบร้อย ตนเองอาจจะไม่รู้ เพราะมันความเคยชินมันมืดมันหนา กิเลสมันหนาเกินไป เขาจึงโกงบ้านกินเมืองขายประเทศขายแผ่นดินกันอยู่เนี่ย จะว่ายังไงก็ไม่สนไม่สนไม่สน กูจะเอาเงินอย่างเดียวกูจะเอา อำนาจอย่างเดียว ทำมึนทำเซ่อทำเป็นไม่รู้ทำหน้าหนาไปเรื่อย เป้าประสงค์อยู่ที่เงินอยู่ที่อำนาจ ไม่เชื่อด้วยซ้ำเลยพวกนี้ บาปบุญนี่ไม่เกี่ยวไม่รู้จักเงินคือพระเจ้า จะแก่แค่ไหนเจ็ดสิบแปดสิบเดินยักแย่ยักยันแล้วก็จะเอาเงินอย่างเดียว